ก็ไม่น่าจะพลาดนะสำหรับคริสตอฟฟอยนะโอ้โหล่าสุดนะเชลซีเตรียมที่จะแต่งตั้งเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ในเร็วๆนี้ รายงานข่าวด่วนนะครับจากสายตรงนะครับโอ้โหคนนี้นะฟาบริซิโอ โรมาโน่นะมาเองนะครับล่าสุดนะบอกว่าเชลซีนะครับได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวนะครับกับคริสตอฟฟอยนะในฐานะผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่แล้วนะครับซึ่งกำลังเจรจากับเรดบูลซาบวกนะเพื่อที่เซ็นสัญญาในเร็วๆนี้นะครับและในเวลาต่อมาเองนะใกล้เคียงกันเลยนะครับโรมาโน่เองก็ยังเสริมอีกนะบอกว่าเรดบูลซาบวกนะได้รับแจ้งมาว่าคริสตอฟฟอยนะเตรียมที่จะบรรลุข้อตกลงกับเชลซีแล้วดังนั้นนะคาดว่าดีลนะจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะภายในเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็คาดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะสำหรับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเชลซีนั่นก็คือคริสตอฟฟอยนะครับซึ่งคนนี้เองนะถือว่าดีกรีของเขานะโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับแล้วก็เชี่ยวชาญมากๆนะในการหาดาวรุ่งนะที่มีพรสวรรค์ถือว่าตาเขานะเฉียบคมมากๆนะครับคริสตอฟฟอยนะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะดีลใหญ่ๆปังๆมาแล้วมากมายนะครับอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็ซาดิโอมาเน่นาบิเกตาแล้วก็อูปาเมกาโน่นะครับไอเดียแล้วก็ข้อมูลหรือว่าพรสวรรค์ต่างๆของเขานะครับจะเข้ามาทำงานร่วมกับแกรมพอตเตอร์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับสำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วม donate หรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ